วันนี้จะพามาทำอกไก่ต้ม ให้มีรสชาติดีนะคะ เราจะใช้เครื่องเทศก็จะมีผักชีที่เราแช่แข็งเอาไว้ 3-4 ราก แล้วก็ขิงฝานบางๆ 3 ชิ้น ต้นหอม 2 ต้นนะคะ ในการช่วยให้ทำให้ขจัดความคาวและมีรสชาติหอม เครื่องเทศที่หอมลงไปในเนื้อไก่นะคะ ใส่น้ำร้อนประมาณ 1 ถ้วยนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องเทศลงไป ใส่รสดีลงไปนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ใส่อกไก่ลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝา ทิ้งไว้สักประมาณ 20 นาที ก็น่าจะสุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่คือหน้าตาไก่ต้มของเรานะคะ เราต้มไปประมาณ 30 นาทีได้ ก็สีเหลืองจากซอสที่เราใส่ลงไปนะคะ แล้วก็อร่อยค่ะ เนื้อไก่จะมีความนุ่ม แล้วก็มีรสชาติ แล้วก็มีกลิ่นหอมของสมุนไพรนะคะ เหมาะสำหรับทานกับซอสหรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ